สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ผมพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาก่อนที่อุทยานจะปิดทำการอุทยานปิดทำการ สิบแปดนาฬิกานะครับหกโมงเย็น นะครับบรรยากาศก็ ร่มรื่นสบายนะครับในแนวของอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ สำหรับสวที่อายุเกินหกสิบ ก็ไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับเด็กสิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบบาทนะครับ อุทยานแห่งชาติ แม่ตะไคร้นะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็เป็นอุทยานน้องใหม่นะครับ ประกาศก่อตั้งไม่ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มี ลำธารนะครับหรือที่เขาเรียกว่าน้ำแม่แม่น้ำแม่หวานนะครับไหลผ่านนะครับ ก็ มีคนมาตั้งเต็นท์ก็อุทยานก็คิดค่าเช่านะครับเรื่องการตั้งเต็นท์หรือ จะเอาเต็นท์มาเองหรือเช่าเต็นท์ของอุทยานครับมีหลายราคาเต็นท์มีหลายไซส์นะครับก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวมา พักผ่อนกันนะครับ ริม แม่น้ำ แม่หวานนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ผมให้ดู นะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน พอสมควร นะครับ วันนี้ไม่ใช่ วันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ ยังมีพอประมาณนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่อนข้างเยอะๆนะครับ ก็ให้ดูนะครับสถานที่บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ เชียงใหม่มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ ใครมาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็ ลองมาดูนะครับ ผมว่า สถานที่เที่ยว ก็ยังมีมากนะครับ พอที่จะรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างจะมากนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะครับเห็นนะครับบรรยากาศก็ นะครับ ดีกว่าเมืองนอกนะครับ หลายคนไปเที่ยวเมืองนอกมาแล้วบอกว่ามันมีที่ไม่มีที่ไหนสู้เมืองไทยได้นะครับอันนี้ให้ดูนะครับว่า นักท่องเที่ยวก็มา เล่นน้ำนะครับ มาพักผ่อน จิบกาแฟ นะครับจิบเครื่องดื่ม นะครับเบาๆ แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขตอุทยาน แห่งชาติ ดื่มไม่ได้นะครับ มีกฎหมายห้ามนะครับแต่ถ้าถ้ามาดื่มเครื่องดื่มที่เป็น พวกเครื่องดื่ม พวกน้ำอัดลมพวกอะไรนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ว่าเขต อุทยานเนี่ย โดยเฉพาะอุทยานแม่ตะไคร้นะครับติดทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเส้น จะไปเชียงรายแต่ว่าไอ้นี่ขาจากเชียงรายเข้าเชียงใหม่นะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับก็ เห็นไหมครับร่มรื่นผมเคยพามาเที่ยวแต่ไม่เคย ในลักษณะของการไลฟ์สดลักษณะแบบนี้นะครับก็มาเที่ยวกันแบบสบายๆนะครับ ที่เที่ยวของเชียงใหม่เยอะนะครับนะครับผมมาช่วงอุทยานยังไม่ปิดเหลืออีกเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ปิดทำการนะครับ นะครับมี การเก็บค่าธรรมเนียมก็เด็กสิบบาท นะครับผู้ใหญ่ก็ยี่สิบบาทนะครับ มีเรื่องของการให้เช่า เรื่องของเต็นท์นะครับ เต็นท์ก็มีหลายราคาผมให้ดู นะครับราคาที่ให้เช่าเต็นท์นะครับมีบ้านพักด้วยนะครับ บริการกางเต็นท์ก็ คนละสามสิบบาทเองนะครับ มีการเก็บค่าจอดพาหนะด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับเผื่อว่าใครทราบเป็นข้อมูลแล้วจะได้มาเที่ยวกัน นะครับผมให้ดู รอบๆของ อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับเห็นไหมครับบรรยากาศดี นะครับผมก็มาเหมือนเดิม มาด้วยรถเจ้า มอเตอร์ไซค์คู่ใจเจ้า Honda ซี ที เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ไปไหนไปด้วยนะครับ พาไปหลายที่แล้วนะครับอันนี้ก็ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวกัน รายการผู้พันพาเที่ยวก็พาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ